นี่นะครับเจ้าของรถนะครับนี่คือหน้าตาของคุณพ่อคุณแม่ของน้องโน้ตนะครับวันนี้เราได้นำสิ่งที่เซอร์ไพรส์มาถึงบ้านแล้วคุณพ่อมีความรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ครับ คุณพ่อดีใจมากครับที่ลูกซื้อรถมาให้คันนี้
ครับสวัสดีครับชาวโซเชียลครับเจอกับผมหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาคนเดิมนะครับวันนี้เราไม่ได้นำพอร์เช่ไปส่งลูกค้านะครับแต่วันนี้ครับ ผมจะเอารถคันหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องราวที่น่ารักมากสำหรับลูกชายคนหนึ่งนะครับซื้อรถนิสสันโนตให้กับคุณพ่อคุณแม่ที่ต่างจังหวัดนั่นคือจังหวัดยโสธรแล้วไปดูครับว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นยังไงบ้างไปดูครับ ครับผมตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันแล้วนะครับก็ตอนนี้ เวลาสี่โมงสามสิบนาทีพอดีนะครับก็เซ็ตไมล์เป็นศูนย์เลยน้ำมันเต็มถังนะครับเราจะไปจาก บริษัทเอ็มเพลเลอร์นะครับ อยู่บางแคนะฮะก็ จะไปส่งรถที่ ยโสธร นี่นะครับบรรยากาศเช้าๆนะครับ ตะวันกำลังจะลับฟ้า ตอนนี้เรา กำลังเดินทางไปอำเภอโพนทองนะครับ เมื่อคืนนี้ก็นอนพักนิดนึงนะครับมาถึงแถว แถวนี้ก็ประมาณ ตีหนึ่งครึ่งนะครับก็ ตื่นประมาณตีห้าครึ่ง แปรงฟัน <laughs> เดินทางต่อครับบรรยากาศนี้นะครับบ้านนอกเราอากาศดีมาก นี่หน้าแล้งนะครับบรรยากาศยังกับหน้าหนาวเลยทีเดียว เดี๋ยวไปกันเรื่อยๆครับสวัสดีตอนเช้านะครับในที่สุดผมก็ตื่นแล้วโอเคฮะเดี๋ยวพอดีเห็นกองฟางสวยๆก็เลยมา นี่ฮะ พาเจ้านิสสันโนตแวะนิดนึงนะครับกลางทุ่งนาเลยเดี๋ยวเราเดินทางกันต่ออีกแค่เจ็ดสิบเก้ากิโลก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์กันครับครับผมในที่สุดเราก็มาถึง อำเภอจุดหมายปลายทางครับก็คืออำเภอ เลิงนกทานะครับซึ่ง เลยไปไหนก็จะเป็นมุกดาหารแล้วก็เลยไหนเป็นจังหวัดยโสธรเดี๋ยวเรา เข้าบ้านลูกค้ากันเลยครับ นี่คือเส้นทางนะครับ บ้านคุณพ่อสีทาน่าจะอยู่ตรง กลางสวนหรือว่าอยู่ในสวนนะครับเห็นว่าเป็นบ้านสวนนะครับ อันนี้ก็ อีกประมาณสามกิโลก็น่าจะถึง บ้านคุณพ่อสีทาแล้วนะครับ อันนี้ ถนนกำลัง สร้างกันเลยทางคอนกรีตนะครับก็กำลัง นาเนาะ บรรยากาศมันมันบ้านเลยครับวันนี้ ถ้ามากลางคืนนี่ หลงแน่นอนครับ อีกแป๊บเดียวครับเราถึงบ้านแล้วครับ นี่นะครับเจ้าของรถนะครับนี่คือหน้าตาของคุณพ่อคุณแม่ของน้องโน้ตนะครับวันนี้เราได้นำสิ่งที่เซอร์ไพรส์มาถึงบ้านแล้วคุณพ่อมีความรู้สึกยังไงบ้างครับผม
ครับ พ่อดีใจมากครับที่ลูกซื้อรถมาให้คันนี้ครับ
โอ้โห
เป็น
และคุณแม่
ประทับใจมากเลยครับ
ครับผมแล้ว
เป็นของขวัญที่ถูกใจมากค่ะ
แล้วก็รถ
ใช่ครับ
รถก็
สำหรับลูกคนนี้รักมากค่ะ
นี่นี่คือเรื่องราว
รถสวยและก็ถูกใจด้วยครับ
นี่ฮะ โอเคครับนี่คือเรื่องราวของครอบครัวนี้น่ารักมากครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่ได้เติมเต็มส่วนนี้ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของความน่ารักของครอบครัวหนึ่งนะครับที่ได้ ให้ผมหนุ่มนบลคนมะนาคนนี้ได้เติมเต็มในส่วนที่เขาอยากจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ก็คือเอารถใหม่ป้ายแดงนิสสันโนตและก็น้องโน้ตซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ที่ จังหวัดยโสธรเป็นอันที่เรียบร้อยส่วนผมนมลคนมะนาก็คงขอตัวกับ กับทางบขสไปก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าจะไปส่งรถที่ไหนแล้วไปติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ